เออ
เงียนเว้ยเงียน เงียนจริงๆกูตายแต่มั้งเนี่ย
ไม่เปิดเหรอวะ
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Under the sun, the bastard son will pop the clock to feed himself and family. I am the one, the way your son.
Yo what's up bro สวัสดีวัยรุ่นสังกะตวยและเด็กสังกะตวยทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ถามว่าทำไมพี่ถึงต้องมาเปิดคลิปข้างนอกแบบนี้นะครับผมคือวันนี้พี่จะมาลักหลับไอ้เหี้ยเกมอีกแล้วครับ โดยวันนี้นะครับเขามีแผนการนะครับที่จะออกไปข้างนอกกันนะครับผมก็เลยวางแผนที่จะลักหลับไอ้เกมนั่นแหละครับโดยแผนการของผมจะเป็นอย่างนี้เว้ยผมจะขโมยกระเป๋าไอ้เหี้ยเกมมา และก็ใส่ลำโพงบลูทูธเอาไว้ในกระเป๋าช่องเล็กของมัน แล้วก็รูดซิปติดกาวตาช้างไม่ให้มันถอดได้นะครับ แล้วในระหว่างการเดินทางในถ่ายคลิปเนี่ยพี่ก็จะคอยเปิดเพลง กิมิกะตุกิมิโตโอกิมิกะตุ กิมิกะตุปั่นมันนะครับผมโอเคแล้วจะเป็นยังไงไปดู เกม มึงทำอะไรอ่ะ ฮะ ประตูห้องน้ำมันเสียไหม
ไม่ถ่ายทำเหี้ยอะไรเนี่ยกูเข้าห้องน้ำเนี่ย
เดี๋ยววันนี้ถ่ายคลิป vlog ชิวๆลงสักคลิปหนึ่งตอนนี้ไอ้เหี้ยหลังมันก็ขี้อยู่นะครับบอกคนอื่นเขารอเนี่ยชักช้า โอเครีบออกมานะเพื่อนเสร็จแล้วอะโอเคครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวไอ้เกมอาบน้ำแต่งตัวอีกนะครับผมพี่ก็เลยใช้เวลานี้นะครับจิกกระเป๋ามันมาเมื่อกี้นะครับผมเพื่อทำการใส่ลำโพงบลูทูธของเราไปนะครับผมลำดับแรกเลยนะครับเราใส่เปิดลำโพงบลูทูธ ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มันจะมีกระเป๋าใบเล็กของมันอยู่ข้างใน ใส่ลำโพงบลูทูธไป นะครับแล้วรูดซิป แล้วก็กาวตาช้างของเรานะครับผม แล้วเราก็บีบใส่เลย นี่นะครับ ชึบ เดี๋ยวเราเอากระเป๋ามันไปวางไว้ที่เดิม โอเคครับผมตอนนี้นะครับเรากำลังจะเดินทางไปเอาเกม เดี๋ยวใส่ใบเล็กก่อนเพื่อน วันนี้ถ่าย vlog ชิวๆเฉยๆโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันเมื่อถึงเป้าหมายดีกว่า เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับผมเจอเฮียเกมแล้วครับมันไปยืนซื้ออเมซอนอยู่นะครับผมซื้อน้ำกินนะครับ
ครับ
ตอนนี้โทรศัพท์ผม
เอาเป็นนมสดปั่นนะครับแก้วหนึ่ง
เชื่อมกับบลูทูธของมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะส่งเพลงเต่างอยไปป่วนมันก่อนเลยลำดับแรกนะครับ
เอาหวานๆครับ ครับเดี๋ยวโอนจ่ายนะครับ
มันอยู่นู่นมันอยู่นู่น เฮ้ย เหี้ยคนเต็มเลยสัตว์
ชัดเลย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันยังไม่รู้ตัวไปดูมันมองหาเสียงอยู่ทุกคน
อะไรวะ
เดี๋ยวผมจะส่งไปอีกรอบนึงนะครับ มันมองหาแล้วเหี้ยมันมองหาแล้ว พี่ก่อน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 เดี๋ยวผมต้องหนีจากตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่าไอ้เกมมันสั่งน้ำเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวมันจะเห็นว่าผมอยู่ใกล้ๆมันนะครับเดี๋ยวมันจะสงสัยโอเคครับไป
ใครเปิดวะใครเปิดเพลงวะ ได้เปิดเพลงไหมครับ ไม่ได้เปิดเลย
มันมองหาเสียงอยู่ทุกคนเหี้ย
ได้เปิดเพลงมาครับ ได้เปิดเพลงมาครับ ไม่ได้เปิด เฮียอะไรเหรอเนี่ย ครับ ที่ร้านเปิดเพลงอย่างนี้ด้วยครับ ไม่ผมไม่ได้เปิดนะ มือถือผมก็ไม่ได้เปิดนะ
เดี๋ยวผมเป็นเพลง
ไม่ได้เปิดเหรอครับ อ๋อ ให้เปิดเพลงเลย
อะไรพี่ อาดาดา
ครับ
แล้วเสียงใครมาดัง
ใครเปิดเพลงวะ
ปึ๊บปึ๊บอะไรเนี่ย ไอ้แป๊บไม่กระตุกคนเดียวเนี่ย
เฮียมันเดินไปนู่นแล้วมันเดินไปนู่น
โทษนะครับ ที่ร้านเปิดเพลงอย่างนี้ด้วยเหรอ ที่ร้านเปิดเพลงอย่างนี้ด้วยเหรอ แล้วผม เสียงอะไรวะ ก็ไม่มีเลยนี่หว่า ผมไม่ได้เข้าโทรศัพท์เลยนะ ดังนะผม
พี่เขางงเหี้ย
ไม่ผมก็ไม่รู้เรื่องไงไม่ได้เข้าโทรศัพท์เลยนะ
เอพี่เขางงไหม เอพี่
ลำโพงใครวะคิดเหมือนกันไหม ผมเดินแต่ตรงนู้นมาตรงนี้ผมยังได้ยินเลยเนี่ย ลำโพงใครวะผมคิดว่าที่ร้านเปิดเพลงไง อ๋อ ใครเปิดเพลงวะ ไม่ได้เกี่ยวไม่ผมเพิ่งซื้อมาไงไปเลยเดี๋ยวผมเพิ่งลอง ไม่เกี่ยวไม่ไม่มีลำโพง
เหี้ยพี่ก็งงเหี้ยพี่งงอะไรของมันวะ
ใครแกล้งกู มึงมาอีกแล้วเนี่ย ก็มือถือผมอยู่นี่ผมไม่ได้เปิดเลย มีใครยินเสียงไหมมี ไม่คุณได้เปิดหรือเปล่าอ่ะบอกเอาแค่นี้
โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมยอมรับเลยว่าผมหาตัวเฮียเกมไม่เจอนะครับหลังจากที่ผมปั่นมันข้างล่างไปเนี่ยมันซื้อของไปเสร็จเนี่ยไม่รู้ว่ามันหายไปไหนนะครับผมจึงจำเป็นต้องเรียกตัวมันมาหาผมครับ <laughs> มันมาแล้วมา เนี่ยเพื่อน
ชัดเลย
ชัดชัดเฮียอะไร
โอ้ยลั่นเลยก็เดินไปไหนมีแต่คนด่ากูไอ้เหี้ย
อะไร
มีแต่คนมองกูแปลกๆไอ้สัสกูว่ากูแปลกอยู่ไอ้เหี้ยเสียงไม่มาจากไหนกูก็ถามร้านค้าว่า
อะไร
พี่ได้เปิดเพลงไหมครับเขาบอกเขาไม่รู้เรื่อง
เปิดเพลงอะไรเดี๋ยวมึงเฮียอะไรของมึงเนี่ย
เหี้ยอะไรอ่ะ เหี้ย
เฮียอะไร
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะกูจะรู้ไหมมันคืออะไร
ลำโพงไงสัตว์ งงไอ้แผนมึงทั้งหมดเลยใช่ไหมเฮ้ยเกมมาถ่าย vlog มีลำโพงด้วยเหรอ
กูจะรู้ไหมเอา
แล้วติดกาวตาช้าง เพื่ออะไร
แล้วมึงเอาออกมาได้ไงอ่ะ
ทำไม กูก็ชากออกมาเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย
กูติดกาวตาช้างไว้นั่นน่ะ
มึงทำเพื่ออะไรวะ
มึงกระชากออกมาได้ไงวะเฮีย
ฮะ ออกแรงเครื่องสุดท้ายไง
มึงเนี้ยสุดจริงๆ
ว่าแล้วแผนมึงแน่ๆอะไรเหี้ยไอรายการ what's up bro เหี้ยอะไรเนี่ย วัดซับซับเหี้ยเดี๋ยวดูเขามองกูดิ
เออเอาเฮ้ยเฮียเฮีย เป็นไงบ้างมันนะ
ไม่ อาย
โอเค
เฮ้ยแต่ก็กวนตีนได้อยู่เหี้ยแม่ค้าก็เอ๋ออยู่แต่
ก็โอเคนะผมว่าไอเกมอ่ะมันรู้ในอยู่แล้วแหละนะครับผมมันก็ปั่นไปตามภาษาของมันนั่นแหละครับไหนๆมันก็รู้
ไม่รู้ตอนแรกไม่รู้ว่ามันอยู่ในนี้มึงบอกให้กูเอามาล็อกอะไรก็ไม่รู้
เอาดิ
vlog ของมึงอ่ะถ่าย
รอ
vlog ให้กูสภาพแต่งตัวเหี้ยนู่นเป็นคนครูสอนเด็กคริสต์มาสไอ้สัตว์
กูก็นึกว่ามึงรู้อยู่แล้วไอ้เหี้ยกูเห็นมึงปั่นจัดเลยสัตว์ ก็โอเคนะครับผมไหนๆก็ออกมาปั่นแล้วเดี๋ยวเราไปปั่นให้สุดกันดีกว่าครับผมเดี๋ยวผมพาเหี้ยเกมไปปั่นต่อนะครับ Let's go
ไม่ไปได้ไหมอ่ะ
อะไรนะ
ไม่ไปได้ไหมอ่ะ
ไปเถอะไอ้เหี้ย
อยู่ ที่จอดรถข้างนอกอ่ะ
เงียนเว้ยเงียน เงียนจริงๆ
ไม่เปิดเหรอวะ
กูตายแล้วมั้งเนี่ย ที่ อมควยตุย ที่ ที่อมควยตุยที่เป่าคุยก็ควยเป่าแก ที่บอก
เดี๋ยว เฮียอะไรวะเนี่ย
โอเคครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับผมก็คงต้องไปเท่านี้แล้วนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กับ Subscribe ให้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ what's up bro
Hacer para no tenerte las ganas que yo tengo. Hacer para no nadie como tú.